อ่ะ
โอเคแล้วครับคุณครูได้แล้วครับ
โอเคค่ะได้แล้วนะคะ แต่ไม่รู้จะค้างอีกหรือเปล่า
พูด ไป คุณครู วิชาศิลปะตัวชี้วัดเรื่องทัศนภาพเป็นสิ่งแวดล้อมและงาน
อย่ารัก
ศิลปะ
อ่ะโอเคเป็นสองจอก็ไม่เป็นไร อ่ะโอเคค่ะ เมื่อกี้คุณครูบอกแล้วว่าเราจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับทัศนศิลป์ในสิ่งแวดล้อมนะคะ ทัศนภาพที่เป็นงานทัศนศิลป์ที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมนะคะ อ่ะ ไม่ขีดเขียนบนจอนะคะเมื่อกี้ นะ เราจะไม่เขียนบนจอนะคะ อ่ะ นักเรียนเห็นรูปไหมคะ ตอนนี้เป็นรูป มดแล้วก็มีเต่าทองเห็นไหมคะ
แล้วก็มีผึ้งมีมด
อ่าใช่ อ่านักเรียนสังเกตค่ะ ว่าอันนี้เป็นรูปร่างหรือรูปทรงคะ
รูปทรงค่ะ
ลง
มันต้องเห็นความลึกนะ
เป็นรูปทรงค่ะ
เป็นรูปร่างนะคะ เป็นรูปร่างนะคะ เป็นรูปร่างก็คือเราจะมองเห็นเพียงด้านเดียวนะคะ นักเรียนอ่าในรูปร่างนี้ประกอบไปด้วยเส้นใช่ไหมคะ
ผึ้ง
เนี่ยจะเป็นเส้นตรงแนว แนวตั้งเห็นไหมลูกเสา อ่า
อ๋อต้นตรงแนวตั้ง
แนวตั้ง ส่วนตัวของสัตว์ต่างๆเห็นไหมคะเหมือนมดอย่างเงี้ยเห็นไหมคะเป็นรูปวงกลมแสดงว่าเป็นเส้นโค้ง
เตาตรงเส้นโค้ง
นะคะเป็นรูปร่างวงกลมนะคะรูปร่าง อ่าเต่าทองเต่าทองก็เป็นเส้นโค้งเหมือนกันเห็นไหม
ไม่ได้ยินเลยค่ะ ได้ยินแต่เสียงเพื่อน
อ่าเพื่อนเงียบก่อนนะคะ เวลาเราตอบค่อยตอบนะคะลูก อ่า ก็จะเห็นเป็นเส้นโค้งเห็นไหมลูกอ่าเป็นเส้นโค้งนะคะ อ่าทีนี้ค่ะนักเรียน ตาของสัตว์ต่างๆไหมคะ แต่ละตัวจะมีตาก็คือจุด จุดก็คือทัศนะ
ทุกคนปิดไมค์เราฟังไม่รู้เรื่อง
ไม่ให้เพื่อนก่อนค่ะ ฟังคุณครูก่อน เดี๋ยวมีคำถามแล้วคุณครูจะ ถามนักเรียนนะคะทุกคนปิดไมค์ค่ะ เดี๋ยวจะให้คะแนนคนที่รีบปิดไมค์
คุณครูครับไม่เห็นรูป PowerPoint ครับ
ไม่ไม่เห็นนะคะ
แต่เพื่อนก็เห็นนะ
เออเพื่อนยังเห็น
เพื่อนไม่เห็นนะ
ของเราก็เห็น
น้องลองออกแล้วเข้าใหม่สิคะ
เห็นครับ
โอเคครับ
ผม อ่า
ผมเห็นครับ
ทีนี้ค่ะในรูปนี้คุณครูสรุปให้แล้วว่ามีทัศนธาตุก็คือจุดจุดก็คือตาของสัตว์เห็นไหมคะตาของสัตว์หรือลวดลายก็ได้นะคะทำเป็นลวดลายของเต่าทองก็ได้นั่นคือจุด
ครับ
ส่วนเส้น
ต้องเขียนอะไรไหมครับ
ยังไม่ต้องเขียนอะไรค่ะตอนนี้ฟังคุณครูอย่างเดียวนะคะถ้าคุณครูมีคำถามคุณครูจะให้เปิดไมค์นะคะอ่าจะมีเส้นก็จะมีเส้นโค้งเส้นตรงเห็นไหมคะเส้นตรงแนวตั้งมีเส้นโค้งและมีรูปร่างรูปร่างก็คือรูปร่างของสัตว์ต่างๆเห็นไหมคะมดอ่าผึ้งแล้วก็เต่าทอง
ก็ ที่อยากขึ้นไปชั้นนั้นไง
แล้วก็มี
นั่นน่ะ
ใบไม้นะคะแล้วก็มีดอกไม้นะคะรูปร่างของดอกไม้ใบไม้
ใบไม้หญ้าขึ้น ที่ ชั้นนั้นจำได้ไหมอะเราเคยขึ้นแล้วไม่ใช่เหรอ
ไมค์ก่อนนะคะ ปิดไมค์ก่อนนะคะ
ที่มันมีเกมน่ะ
ตอนนี้ใครคุย
ไป ไปโอ้จีทำไมเมื่อ
ต่อไปค่ะ
เมื่อก่อนน่ะ
มาแล้วค่ะ
ทำไมหมดทำไมไม่มีแบบเขียนไว้แบบว่าให้กดปุ่มนี้แล้วมันขึ้นไปชั้นนั้นเลยทำไมต้องกดสองปุ่มพร้อมกันน่ะ
อ่า
ไม่ได้ ไม่ได้ยินเสียงครูครับ ได้ยินแต่เสียงเพื่อนครับ
แต่คุณครูทำให้เพื่อนปิดไมค์
ใช่
ได้ยินแป๊บนึงแล้วหายไปครับ
อ่าปิดไมค์ค่ะ อ่ะโอเค
ปิดแล้วค่ะ
คนที่ยังไม่ได้ปิดปิดไมค์ก่อนนะคะที่คุยเสียงดังอ่ะอ่ะในรูปซ้ายมือที่นักเรียนเห็นนะคะเป็นรูปของต้นไม้ใช่ไหมลูก
อยากใช้ฟี หมดอ๋อไม่ใช่ไม่เอา
อ่ามีต้นไม้
ไม่เอา
มี
อยากเอานะ
ใบไม้ นะคะมีสี และก็มีเส้นต่างๆนะคะ
เหมือนขั้นตอน แค่ไม่เอาเฟรนช์ฟราย เฟรนช์ฟรายชีสผลที่ที่อร่อย
ถ้ายังคุยอยู่คุณครูจะหักคะแนนคนที่คุยแล้วนะคะ
ต้อง เอามาปลูกกับคนที่คิด เหมือนครั้งก่อน ไม่อะ คือซื้อให้เหมือนครั้งก่อนหมดเลยแต่แค่ไม่เอาเฟรนช์ฟรายชีส
อ่าคุณครูจะหักคะแนนคนที่คุยแล้วนะ
บอกเป็นภาษาไทยไง บอกเป็นภาษาไทย เอาที่จมูกลูกคาย แต่แม่ยังไม่มานะ
นับหนึ่ง
เขาบอกแม่ใครให้
คนไหนคุยอยู่
ที่ดวงดีนะ แม่มีดวง พจพรปิดไมค์จริงดีสุดประยูนเหรอ อะไรอ่ะ
เดี๋ยวครูดูก่อนใครเปิดไมค์
พจพรปิดไมค์เหรอ
เลขที่สามสิบหกครับ
ปิดเลยค่ะ อ่าสามสิบหกตินนินปิดไมค์ก่อนลูก อันนี้ใครเนี่ยกัด น้องปิดไมค์ก่อนนะคะ
คนจะไม่เป็นใจมันด้วยกัน
อ่ะโอเค
ครูปิดแล้วค่ะ
มาต่อ อ่ะทีนี้ในรูปนี้ค่ะนักเรียนจะเห็นเส้นนะคะเส้นของอ่า เส้นตรงเห็นไหมคะมีเส้นตรงแนวตั้ง
แล้ว
นะคะเส้นตรงแนวนอนนะคะแล้วก็มีเส้นอ่ามีรูปทรงเห็นไหมคะต้นไม้จะเป็นรูปทรงกระบอกนะคะอ่าแล้วก็มีสี สีก็คือตอนนี้เราเห็นสีเขียวมากที่สุดเลยนะคะแล้วก็เห็นสีน้ำตาลและสีดำเห็นไหมคะอ่า คนเต็มเลยนะคะก็คือ ภาพนี้จะเหมือนภาพที่อ่าใช้ เหมือนจริง
ขาวด้วย
นะคะเป็นภาพเหมือนจริงนะคะ
ตายเลย
อ่าต่อไปค่ะนักเรียนพื้นผิว นะคะพื้นผิวของภาพนี้นะคะเหมือนต้นไม้เนี่ยค่ะแต่ละต้นเนี่ยมีพื้นผิวที่ไม่เหมือนกันนักเรียนดูนะคะบางต้นผิวขรุขระเห็นไหมคะมีลายเป็นเส้นๆเห็นไหมคะก็คือเราใช้เส้นตรงเนี่ยแหละหรือเส้น เอ่อเนี่ยเส้นหยักเส้นอะไรก็แล้วแต่เอาไปใช้ตกแต่งพื้นผิวของต้นไม้หรือสิ่งต่างๆได้นะคะ ส่วนบางต้นก็เป็นผิวเรียบนะคะเหมือนผลไม้บางชนิดอะค่ะนักเรียนอ่าเหมือนถ้าเป็นทุเรียนทุเรียนเราก็จะใช้ พื้นผิวที่เป็นผิวขรุขระก็คือเราจะใช้เส้นหยักนะคะส่วนถ้าเกิดเป็นส้มส้มเราก็จะใช้พื้นผิวที่มันเรียบใช่ไหมคะเช่นเส้นโค้งใช่ไหมลูกเอาเส้นโค้งไปทำเป็น รูปของส้มนะคะ อ่ะทีนี้พื้นผิวของ อะไรคะทางเดินทางเดินก็จะเป็นทรายเห็นไหมคะลูกก็มีมีกรวดมีทรายเห็นไหมคะมีดินแสดงว่าพื้นผิวอันเนี้ยมันไม่เรียบนะคะอ่าถ้าพื้นผิวเรียบก็คือจะเป็นทางเดินที่อาจจะลาดด้วยคอนกรีตหรืออ่าเป็นลาดยางที่เรียบนะคะแต่อันนี้ก็คือเป็นพื้นผิวธรรมชาติเลยนะคะ อ่ะต่อไปค่ะนักเรียน
เลย
อ่า ภาพนี้เป็นภาพวิวเห็นไหมคะวิวทิวทัศน์เนี่ยอ่าเราสามารถสร้างได้โดยเราใช้เส้นสีรูปร่างรูปทรงต่างๆเอามาวาดนะคะมาแต่งเติม เช่นถ้าเวลาเราวาดภาพอะไรก็แล้วแต่ถ้าสิ่งนั้นอยู่ใกล้ มันจะมีขนาดใหญ่แต่ถ้าเกิดไกลออกไปเหมือนภูเขาเนี่ยค่ะถ้าเกิดไกลออกไป มันก็จะมีขนาดเล็กลงนะคะเหมือนก้อนเมฆหรือเหมือนกับเครื่องบินเวลาถ้าเครื่องบินอยู่ไกลเราที่บินบนท้องฟ้าเนี่ย เครื่องบินก็จะมีลำเป็นไงคะลำเล็กแต่ถ้าเกิดเครื่องบินเนี่ยมาจอดหน้าลานบินใกล้กับเราเลยก็จะเป็นเครื่องบินที่มีลำใหญ่
โอ้
นะคะก็เป็นเครื่องบินที่มีลำใหญ่ นะอ่ะในนี้นะคะ เห็นไหมคะ ภาพของแต่ละภาพเนี่ยเขาก็จะใช้สี อ่าใช้เส้นเห็นไหมคะน้ำน้ำตกลงมาก็จะใช้เส้นเส้นตรงเห็นไหมคะอ่าหรือเส้นโค้งนะคะลงมาสัตว์ต่างๆก็เหมือนกันค่ะเห็นไหมคะนกที่มันบินอยู่ไกลเนี่ยตัวมันจะเล็ก ไหมไล่ระดับเลยถ้าบินอยู่ไกลเนี่ยเรามองไม่เห็นเลยว่าหัวมันอยู่ตรงไหนหางอยู่ตรงไหน แต่เมื่อบินในระยะใกล้เราจะมองเห็นว่าอ๋อหัวอยู่ตรงนี้ปีกอยู่ตรงนี้หางอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนนกหรือ อ่า หงส์เนี่ยที่อยู่ในน้ำเห็นไหมคะมันอยู่ใกล้เราเข้าไปอีกเห็นเลยว่าปากของหงส์เนี่ยเป็นสีแดงตัวเป็นสีดำเห็นไหมคะอ่าปีกอ่ามีแซมสีขาวด้วยนั่นนะคะ นี่คือ ทัศนธาตุที่อยู่ในภาพวาดหรือสิ่งแวดล้อมที่เรามองเห็นอ่ะเวลาที่เรา นะคะอ่าสิ่งที่เรามองเห็น อ่าดูนะ สิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเราเลยโต๊ะ อ่าโต๊ะที่เรากำลังนั่งเรียนอยู่เนี่ยมีรูปร่างหรือรูปทรงเป็นสี่เหลี่ยมหรือเป็นวงกลมแล้วแต่โต๊ะของแต่ละบ้านใช่ไหมคะอ่าต้นไม้ก็เหมือนกันค่ะต้นไม้ก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นทรงกระบอกนะคะรูปทรงกระบอกหรือรูปร่างอะไรคะอ่ารูปร่างตรงลงมาเลยใช่ไหมคะอ่าแต่กิ่งก้านสาขาบ้างนะคะ อ่าทีนี้รถยนต์รถยนต์เรามองเห็นรถยนต์รถยนต์ประกอบไปด้วยเส้นนะเส้นโค้งเส้นตรงใช่ไหมคะรถยนต์หนังสือหรือสมุดที่เราใช้เรียนเห็นไหมคะมีรูปร่างเป็น สี่เหลี่ยมนะเป็นสี่เหลี่ยม คนก็เหมือนกันคนก็เป็นรูปร่างรูปร่างอินทรีย์จำรูปร่างอินทรีย์ที่คุณครูสอนตอนป สอง ได้ไหมรูปร่างอินทรีย์คือรูปร่างที่เกิดจากธรรมชาตินะคะเช่นต้นไม้ สัตว์ต่างๆหรือว่าดอกไม้พวกนี้นะคะหรือ ก็เป็นธรรมชาติแต่ถ้าเป็นหุ่นยนต์ไม่ใช่ธรรมชาตินะคะถนนอาคารบ้านเรือนก็เหมือนกันอ่าอาคารเนี่ยหรือบ้านของเราเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นทรง ทรงอะไรเอ่ยมีใครตอบได้บ้างทรงอะไรคะ
สี่เหลี่ยมค่ะ
อ่าสี่เหลี่ยมนะคะทรงสี่เหลี่ยม อ่าเห็นหลังคาบางทีก็เห็นเป็นสามเหลี่ยมใช่ไหมคะเวลาเราวาดภาพ
สามเหลี่ยม
ต่อไปค่ะ
ก็สี่เหลี่ยมค่ะ
อ่า อ่า เวลาศิลปินหรือนักจิตรกรที่เขาวาดภาพหรือทำงานต่างๆของศิลปะเนี่ยอ่าเวลาเขาทำเนี่ยเขาต้องเริ่มต้นจากเส้น สี รูปร่าง รูปทรง พื้นผิว ซึ่งดูจากของจริงนะคะ แล้วเอาไปจินตนาการไปวาดเป็นภาพวาดขึ้นมานะคะ เพราะแต่ละเส้นเนี่ยให้ความรู้สึกไม่เหมือนกันจำได้ไหมคะว่าแต่ละเส้นให้ความรู้สึกยังไง เหมือนเส้นตรงแนวตั้งเนี่ยคุณครูเคยบอกแล้วว่าเส้นตรงแนวตั้งเนี่ยให้ความรู้สึกเป็นไงคะ
แข็งแรง
เหมือนกับเสาอ่าให้ความรู้สึกแข็งแรง แต่ว่าถ้าเป็นเส้นตรงแนวเฉียงอ่ะ มันมั่นคงไหมลูก
รู้สึกว่าไม่แข็งแรง
อ่ามันไม่แข็งแรงมันไม่มั่นคง มันก็เป็นไงคะเหมือนจะล้มใช่ไหมลูกอ่าถ้าเป็นเส้นลูกคลื่นเส้นลูกคลื่นหมายถึงการเคลื่อนอะไรลูก เคลื่อนไหวเคลื่อนที่ใช่ไหมคะ เวลาเราวาดลูกคลื่นเนี่ยเราวาดเป็นอะไรคะเป็นน้ำเป็นน้ำหรือเป็นน้ำในทะเลก็ได้ เป็นน้ำในแม่น้ำก็ได้นะคะอ่าเส้นหยักเส้นหยักหมายถึงความขัดแย้งนะคะหรืออ่าความขัดแย้งนะคะ อ่าต่อไปค่ะนักเรียน เมื่อกี้คุณครูให้นักเรียนเตรียมอะไรแล้ว
เตรียม สี่เหลี่ยม
อ่าเตรียมแล้วนะ
ทั้งหมดค่ะ
อ่าเขียนเรียบร้อยแล้วเอามาดูตัวอย่างของคุณครู อ่าตัวอย่างนะ ยังไม่ได้ให้นักเรียนวาดนะคะ ดูตัวอย่างก่อนอ่ะเหมือนภาพธรรมชาติอันนี้เห็นไหมคะ มีทั้งสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นและเกิดเองตามธรรมชาตินะคะ ใน ภาพนี้นักเรียนเห็นเส้นอะไรบ้าง อ่าอย่าง
เส้นหยักค่ะ
ครับ
อ่าอย่างก้อนเมฆเห็นเป็นเส้นอะไรเนี่ย
เส้น ตรงอี
ต้นมะพร้าวครับต้นมะพร้าว
อ่าเส้นโค้งใช่ไหมคะ
โค้งใช่ครับ
ส่วนขอบ
ว่าง
ขอบทะเลกับท้องฟ้าเนี่ยนักเรียนเห็นเป็นเส้นตรงแนวอะไร
ภูเขาครับภูเขา
เส้นตรงครับ
อ่าเส้นตรงแนวตั้งภูเขาเป็นเส้นอะไรคะภูเขา
ภูเขา ภูเขาครับ
เส้นเส้นหยักค่ะ
อ่าเป็นเส้นหยักใช่ไหมคะอ่าพื้นพื้นของทรายสีเหมือนกันไหมทราย
เส้นหยัก
ไม่เหมือนค่ะ
ไม่เหมือนใช่ไหมคะเพราะว่าทรายบางที่เนี่ยอาจจะเป็นสีขาวนวลบางที่ก็อาจจะเป็นสีน้ำตาลหรือน้ำตาลเข้มแล้วแต่ที่เห็นไหมคะเขามองจากความเป็นจริงแล้วใช้สีให้เกิดภาพที่เหมือนจริงเห็นไหมคะคลื่นทะเลเห็นไหมคะเห็นลูกคลื่นไหมคะเห็นเส้นลูกคลื่น
ไม่เหมือนครับ
เห็นค่ะ
ไหมลูก อ่า
เห็น
เส้นหยัก
เส้นลูก
ครับ
หยักค่ะ
หมายถึงว่าน้ำทะเลกำลังเป็นไงมาที่ฝั่งลูก
ขึ้นครับ
อ่ากำลังซัดเข้ามาที่ฝั่งใช่ไหมคะอ่าหมายถึง
ขึ้นตีค่ะ
ใช่ครับ
การเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะคะเรือเห็นไหมคะเรือก็มีเส้นโค้งเห็นไหมลูกเรือก็มีเส้นโค้งและเส้นตรงอ่า อ่ะต่อไปค่ะยังไม่ได้ทำอะไรค่ะดูภาพตัวอย่างก่อนนะคะ อ่าภาพที่สองอ่าภาพที่สองก็จะเห็นชัดเจนขึ้นมาอีกก็คือเห็นภูเขาเป็นรูปทรงอะไรเอ่ยรูปทรงอะไรคะภูเขา
สามเหลี่ยมครับ
สามเหลี่ยมค่ะ
สามเหลี่ยมใช่ไหมคะอ่า
สามเหลี่ยมครับ ใช่ครับ
ต้นไม้ก็เป็นสามเหลี่ยมเหมือนกันเห็นไหมคะเนินดินเป็นเส้นเส้นอะไรเอ่ย
เหลี่ยม
อ่าเส้นหยักนะคะ
อยากค่ะ
อยาก
โอเค แล้วเวลาเราวาดเสร็จแล้วเราจะต้องระบายอะไรด้วยคะ
ระบายสีครับ
สีครับ
ระบายสีสีก็เป็นทัศน ธาตุเหมือนกันก็คือระบายให้เหมือนของจริงนะคะระบายให้เหมือนของจริงนะอ่ะมาดู เมื่อกี้คุณครู
หนูระบายไม่เหมือนของจริงมากเลย
ให้เหมือนของจริงมากเลยอ่ะมาดูกันค่ะเมื่อกี้คุณครูให้เรียนเตรียมแล้วนะคะ อ่าเตรียมเรียบร้อยแล้วนะ ฟังคำสั่งนะคุณครูให้นักเรียนวาดภาพที่มีส่วนประกอบของทัศนธาตุ ที่เรามองเห็นทัศนธาตุมีอะไรบ้างไหนสรุปให้คุณครูฟังหน่อยหนึ่ง
เส้นตรง
อยาก เส้นตรง
เส้นส
ตรง
อง
เส้นหยัก
อยาก
รูปร่าง
เส้นหยัก
รูป
สาม
เส้นหยัก
ร่าง
เส้นหยัก
อ่าเส้นหยักก็อยู่ในเส้น
เส้นหยัก
สามรูปรูปอะไรรูปทรงใช่ไหมคะ
รูปทรง
ใช่ครับ
อ่ารูปทรงและสี่ อะไรเอ่ยเราเอาไว้ระบายอะไรเอ่ย
สีค่ะ
สีครับ
ค่ะและห้า
สี ค่ะ
ห้าพื้นอะไร คนเราผิวเหมือนกันไหมลูก
ไม่เหมือนค่ะ
ไม่เหมือนกันห้าก็คือพื้นผิวนั่นเองนะคะเหมือนต้นไม้แต่ละต้นพื้นผิวก็ไม่เหมือนกันนะคะอ่ะ มาดูค่ะ อันนี้คือตัวอย่างที่คุณครูได้วาดไว้ให้ดู นักเรียนไม่ต้องวาดทั้งหมดที่คุณครูฉายขึ้นมานะคะอันนี้คือตัวอย่างเช่น เห็นไหมคะ มี มีเส้นประกอบไหมลูกนี่มีเส้นประกอบไหมคะ
มีค่ะ
มีครับ
อะไรบ้างเอ่ยมีเส้นอะไรบ้าง เส้น
เส้นตรงค่ะ
อ่ามี
เส้นเฉียง
โค้ง
วาดทุกเส้นเลยใช่ไหมคะ
อ่าเส้นหยัก
ให้วาดเหมือนครูเลยเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะวาดตามจินตนาการของตัวเองแต่ต้องมี ทัศนธาตุก็คือเส้นรูปร่างรูปทรงสีพื้นผิวประกอบด้วยนะคะอะไรก็ได้นะคะอ่ะอันนี้คือตัวอย่าง
ขอวาดเหมือนครูได้ไหมคะ
นักเรียนลงมือวาดได้เลยค่ะ
ครูครับวาดนกได้ไหมครับ
ขออนุญาตไปเข้าน้ำค่ะ
ไม่ใช่ คุณครู
อะไรละศิลปะ
ครับวาดนกได้ไหมครับ
ได้ อ่านี่เห็นไหม รถรถก็มีอะไรเอ่ยมีเส้นเห็นไหมคะ แต่คุณครูยังไม่ได้ระบายสีแค่นั้นเองนะคะมีเส้น นะเดี๋ยวพอคุณครูระบายสีก็จะมีสีด้วยนะคะมีเส้นตรงเห็นไหมคะ
วาดอะไรดี
ในรถคันเดียว
ไม่เอาอ่ะพี่ไม่อยากออก
ค่ะหนูขอวาดเหมือนครูได้ไหมคะ
วาดเหมือนอันไหนเอ่ย
วาดอะไรดีแต่ไม่อยากวาดแบบครูอ่ะ
อ่าได้ค่ะวาดได้เลยค่ะ นะคะ
นึกออกเอง
วาดได้
อ๋อนึกออกแล้ว
อ่ะอันนี้อีกอันนึง
คุณคุณครูครับวิชาอะไรอ่ะครับ
รูปร่างแล้วก็มี
ก็ได้ไม่มี
อ๋อมามาไม่ไม่ไม่
สี ประกอบอ่ะ
คุณวาดรูปอะไรครับคุณครูครับวิชาอะไรอ่ะครับคุณครู
หนูวาดทะเลได้ไหมคะ
วาดเป็นวิวอะลูก
วาดแล้วนะคะ
มันไม่ตรงบัวเขาต้อง
คุณครูครับ
มันจะวาดรูป
ว่าอะไร
บ้านใครเที่ยวตาที่บ้านใครคุณพัฒน์ใจ
ว่าอะไรก็ได้ครับ
วัด
ได้ไหมครับ
อย่างนี้ได้ไหมครับ
ไหนเอ่ย
ครูครับ อย่างนี้ได้ไหมครับ
โอ้นี่ใครวาดให้เนี่ยน้องบอสใครวาดให้เนี่ย
ผมวาดเองครับ
เอาเก่งเก่งค่ะ
นั่นแต่ว่าเป็นไม่ก็ได้เหรอ
อ่ะโอเค
ก็ได้ขึ้นเป็นเส้น
อ่ะเราจะไม่ไม่เล่นกระดานนะคะ ให้วาดในสมุดของตัวเอง ตอนนี้ใครเล่นกระดานอยู่ ใครเล่นหน้าจอของครูอยู่ลบเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
โอ้สวยแล้วนะ รอยใหญ่เลย
อ่ะวาดได้เลยนะคะลงมือวาดเลยค่ะ
วาดวงกลมนั่นใช่ไหมคะ
ครับลงมือวาดเลยค่ะ เดี๋ยวใครอยากให้คุณครูวาดอะไรเป็นตัวอย่างก็ให้บอกคุณครูได้นะคะ เป็นดอกไม้ก็ได้ เป็นสวนดอกไม้ก็ได้ เป็นโต๊ะ เป็นเก้าอี้ หรือเป็นหุ่นยนต์ก็ได้นะคะ เพราะทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวเราจะมี ทัศนธาตุประกอบทั้งนั้น นะ พอเวลาเราระบายสีเราก็จะ มีสี ประกอบด้วย ตั้งใจมากเลยห้องนี้
คำว่าหญ้าคำว่าม้าคำว่าพินอันไหน
เวลาเราวาดภาพเราจะไม่
จำได้ไง
เวลาวาดภาพจะต้องมีสมาธิ
ย่า ได้
อ่าเมื่อกี้ใครจะดูแบบ อ่าดอกไม้ก็ได้ดอกไม้
สวยแล้วมันย่อมันไม่ได้
เมื่อกี้รถยนต์ของครู
เอามา
โค้ง นะคะ
ปิดไมค์กันหน่อย
อ่าปิดไมค์ก่อนลูกปิดไมค์ก่อน อ่าแม่รถยนต์ของครู มีวงกลม ด้วย มีเส้นตรงด้วย แล้วก็มีประตู
หากินยากไป
นะ มีประตูเปิด ท่อมีท่อท่อไอเสีย ควันออกมา รถยนต์คันนี้ต้องโดนตำรวจจับแน่เลยเพราะมีควัน
แม่ร้อยมาร้อยดอกไม้
ครูครับ ดูของผมครับ นี่ โดนตำรวจจับเหมือนกันครับ
โอ้โดนจับเหมือนกันใช่ไหม อยากให้โดนจับสิ
พี่ก๊อตไม่แน่หน่อยถอดเสื้อหน่อย กูถอดไม่ได้
หรืออาจจะวาดดอกไม้ก็ได้นะดอกไม้ก็ได้ อ่า อาจจะมีก้อนเมฆสักหน่อย วันนี้ฝนตก อาจจะมีตึก
พี่ก๊อตพี่ก๊อตลืมแล้วเหรอว่าพี่ก๊อตจะให้ก๊อตเล่นดีสี่หนึ่งตา
มีตึกตึกตึก
ว่า
วาดตึกได้
โอ้โหยกขึ้นดิ
ตึกเล็กได้
ไม่ไหวว่ะไม่เล่นได้ไหม ไม่ แล้วของเนี่ย
กรีดยางมา
เอาแล้วไม่ใช่นี่มาช่วยกูเก็บเลยแล้ว แค่มึงก็ได้กินเยอะกว่า
อย่าเพิ่งทะเลาะอย่าเพิ่งทะเลาะพอทะเลาะปิดไมค์ก่อน อ่ามีตึก
เมื่อกี้เหมือนกับพูดหยาบกันเลย
เยอะมาก มีดวงอาทิตย์สักหน่อยก็ได้ ถ้าใครวาดเสร็จแล้วระบายสีได้นะ ต้องระบายสีห้ามออกนอกเส้นด้วยถ้าออกนอกเส้น เดี๋ยวคะแนนจะหายนะคะนี่วาดได้แล้ว เสร็จแล้วหนึ่งรูปของ
น่าจะเหมือนรถครูจริงๆมากเลยนะคะ
เหมือนรถครูเลยเหรอ
เหมือนมากเลยค่ะ
อ่า
รถครูสีขาวไงคะ
อ่าใช่ แต่ไม่ต้องระบายสีขาวนะระบายสีอื่นนะ
อ่าต่อไป
อย่าลืมว่าเมื่อวาดเสร็จแล้วให้ระบายสี
เก้า
สีชนิดไหนเอ่ยสีชนิดไหนบอกคุณครูก่อน
ครูครับคุณครูครับ ครูครับ
คุณครูคะต้องส่งในไลน์ไหมคะ
เดี๋ยวคุณครูจะให้ add ไลน์
สีไม้ครับ
อ่าสีไม้นะคะใช้สีไม้นะคะสีไม้ นะ วาดบ้านก็ได้นะบ้านอ่ะ เออบ้าน เห็นไหม
ครับ ผมวาดส่วนหัวเสร็จแล้วครับ ผมวาดนกส่วนหัวเสร็จแล้ว
โอเค วาดตัวด้วยครับโอ้สวยมากเลยครับโอ้น้องบอสวาดเก่งมากนะคะมีมีบ้านด้วยนะ มีธรรมชาติเยอะเลย อันนี้วาดง่ายๆไม่ต้องรายละเอียดเยอะเท่าไหร่เห็นไหมคะ อ่าแต่เวลาลงสีลงให้สวยค่ะลงให้สวย นะ
หนูว่าเป็นหมู่บ้าน หมู่บ้านเล็กๆมีบ้านสอง
ครับบ่ายโมงสี่สิบสามแล้วค่ะ
ไม่เป็นไร
ที่เราเสียเวลาตรงพอยต์ไป นิดนึงนะ
ไม่เป็นไรเลยครูฝึกแล้ว
ไปดูว่า เรียนอยู่เนี่ย
เดี๋ยวฟังนะคะการส่งงานของคุณครูคุณครูจะให้ส่งในไลน์แต่ว่าไม่ได้ส่งในไลน์ห้องตัวเองนะคะเดี๋ยวคุณครูจะส่งเอ่อ คิว อาร์ code แล้วก็ให้คุณแม่หรือผู้ปกครองเนี่ย add
พอมา
add ไลน์ add อันนี้เข้ามานะคะเป็นวิชาศิลปะของป สามทับสองนะคะ
ไม่ถูก
ใช้ของป
ที่เรา
สามทับสองนะคะเพราะเวลา
พอ
ตรวจงานมันจะได้
มา
คุณครูคะเดี๋ยวหนูโทรไปนะคะตอนเย็น
ง่าย แอดสร้างอัลบั้มไว้นะคะสร้างอัลบั้มไว้อ่าอาจจะขึ้นหน้าตัวเองก่อนแล้วก็อ่าเป็นรูปนะคะอ่าเดี๋ยวคุณครูให้ดูของ
คุณครูครับ สวยไหมครับ
หนูวาดไม่สวยนะคะหนูวาดเป็นหมู่บ้านย่อมๆเล็กเล็ก
วา กอ
อ่าเนี่ยเหมือนของน้องเนี่ยเห็นไหมคะเหมือนของน้องแบบนี้เห็นไหมคุณครูจะให้สร้างเห็นไหมคุณครูจะสร้างกลุ่มขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมคะ
คัด
อ่า แล้วผู้ปกครองก็ช่วยไปแอดในกลุ่มที่เป็นงานศิลปะนะคะ อ่าเดี๋ยวให้ ว่าแต่ละคนเขา วาดมาแล้วมีรูปของเขาด้วยเห็นไหม
ครูบอกว่าเดี๋ยว
นี่ เหมือนน้องเขาวาดภาพมาแล้วเขาก็จะมีรูปของเขาโชว์มาด้วยนะคะ
ครูบอกว่าเดี๋ยวให้เขาเป็นศิลปะด้วย
เขียนว่า ชื่อ เด็กชายอะไรเด็กหญิงอะไรนะคะป สองให้เรียบร้อยนะคะ สวยค่ะพัชพัชร
มีต้นไม้สักต้น
หาปูอยู่แบบนั้นนะลูก
ไม่รู้อ่ะ
หาปูอยู่ไง
สองต้นก็ได้ค่ะ
ต้นเดี๋ยวต้นไม้ตายหมด
สองต้น
คุณครูครับ
ครับ
ออกได้เลยไหมครับ ผมจะไประบายสี
เราเจอกันวันพุธหน้านะคะเดี๋ยวว่าเดี๋ยวคุณครูจะส่ง คิว อาร์ code ไปนะคะให้นักเรียนไปแอด
คุณครูคะถึงว่าหนูจะเรียนกับครูแค่
code add ไลน์ของ
อาทิตย์ละครั้งอ่ะแต่หนูโทรหาครูได้ทุกวันเลยค่ะ
อ่า โอเคค่ะวันนี้ ขอบคุณค่ะกันก่อน หนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณครู
เจอกัน
ขอบคุณค่ะคุณครูแต่เดี๋ยวหนูโทรหานะคะ
ขอบคุณครับคุณคร
โอูเคครับสวัสดีครับ